ทั่วเออเจ้าโง่นึกว่าแกเจ๋งมากนักหรือไงฮะเออไอ้กลวกเอ้ยชาทั่วเอ้ยแกลองเจออัปคัตของฉันหน่อยเป็นไงเล่าชาโอ้ คางมันสูงเกินไปแบบนี้ถึงชกโดนพลังทำลายก็ลดลงไปกว่าครึ่งอ่ะ เฮ้ยชาเอ้ยบ้าชะมัด ต้องล่อให้มันก้มต่ำจริงสิอ่ะมีเงินหมื่นเยนตกอยู่ตรงนี้แน่ชั่วโอ้ ทั่ว ทั่ว เออ เออเออเออเอ้ยเอ้ย ลองฉันโกรธขึ้นมาแล้วก็ไม่จบง่ายๆแน่เอ้ยปล่อยนะเว้ยปล่อยสิวะ เชอะเอ้ยทำไมปล่อยแบบนี้เล่าอ่า เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่านะช่างมันเถอะแค่นี้ก็จอดซะแล้ว หิวขึ้นมาซะแล้วสิ เฮ้ยชั่ว เออทั่วอ่าเอออีเรียบร้อยฮ่าฮ่าเออเอ้ย มันเจ็บนะเว้ยเอ้ย ชกได้ยกสุดท้ายแล้วลุยเต็มที่เลยนะ
พยายามเข้านะฮาราดะคุง
ถึงจะห้ามเลือดอยู่แต่แผลก็บวมเป่งจนมองแทบไม่เห็นทีนี้จะทำยังไงล่ะเซคิจิ อืม
มาเอดะ
เฮ้ ฮะไอหมอนั่นเป็นอะไรไปฉันไม่รับรู้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขาต้องชนะแน่ และฉันก็ต้องชนะด้วยเช่นกันช่าอี ทั่ว ตาบวมเป่งแบบนั้นน่ะคิดจะยังสู้อีกอย่างนั้นเหรอ ช่า เซกิจิตีฉากเซ่ใช้ขาหน่อยหลบฉากมันหน่อยเซ่ อะไรเนี่ย ยืนเป็นกระสอบทรายเขาชกอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่ะหรือว่าบางที มีอะไรเหรอ เขาอ่ะก็จะใช้หมัดเคาน์เตอร์อ่ะคือช่วงจังหวะที่หมัดของคู่ต่อสู้พุ่งเข้ามาจะเกิดช่องว่างที่หน้าไง ซึ่งต้องกะจังหวะอย่างแม่นยำและปล่อยหมัดสวนออกไปอ่ะแต่ว่าปล่อยให้มันชกขนาดนั้นน่ะตาอาจจะนี่กะจะปล่อยให้ฉันชกไปถึงไหนเนี่ย นี่เขาไม่กลัวเลยสักนิดหรือไงเนี่ย หมอเนี่ยเป็นคนยังไงกันนะ
ฮาราดะคุง เอ๊ะ นี่จิอากิล่ะ
ข้างบนมั้งเอ๋อ้าวไม่อยู่แฮะหรือว่าเอ๋ เออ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  หมดฤทธิ์แล้วอย่างนั้นเหรอเออ เออเออจะทำยังไงนี่ถ้าฉันออกแรงมากกว่านี้รับรองแกได้ขึ้นสวรรค์แน่ไอ้หนู นี่เราจะต้องมาตายจริงๆเหรอเนี่ย สติฉันกำลังจะหายไปแล้วจิอากิเออจิอากิ นี่มันภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพลวงตานี่เออจิอากิ
ปล่อยเขานะ ขอร้องล่ะ ปล่อยเขาเถอะ
เออเออ เธอเป็นใคร
อย่ามาทำอะไรมาเอดะนะ
บอกแล้วไงว่าอย่ามาเนี่ยเออ
ฉันขอโทษ ขอโทษที่ไม่ค่อยเชื่อฟังคำพูดของเธอนะ
เออจิอากิ
นี่ปล่อยนะ ปล่อย
เอ้ยใหญ่นี่จุนดีนัก
อ๋อ
เออแก ทำอะไรวะ หนวกหูหน้าทั่ว
มาเอดะ
ฉันจะฆ่าแก แกไม่มีทางรอดแน่ เออ ต้องแหลกสถานเดียวเท่านั้นเนี่ย ทั่วทั่ว อย่างนี้ก็เสร็จเซ่ แล้วก็ไม่มีเวลาแล้วด้วยอ่ะ
อะ
แต่เขาน่าจะกะจังหวะได้แล้วนะ แกทั่วเออเออ เอ๊ะ ทำไมแกถึงได้ใจเย็นอยู่ได้ทั้งที่ฉันใช้วิธีขี้โกงขนาดนั้นน่ะแกจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะเว้ย ไม่รู้เรื่องไงถ้าแกเกิดอาการทางตาขึ้นมาอีกคราวนี้ได้บอดสนิทแน่ นี่แกเห็นใบอนุญาตสำคัญกว่าตาของแกอีกอย่างนั้นเหรอ ฉันเน่ะไม่อยากมานั่งเสียใจภายหลังก็แค่นั้นเน่ะ อย่า เชื่อเอ้ยกะจะใช้อัปคัตไปถึงไหนไม่มีท่าอื่นแล้วหรือไง พวกเออ
มาเอดะ
เออเออ บ้าที่สุด มันไม่ยอมก้มหัวลงมาเลยไม่มีวันชกโดนมันแน่ ทำยังไงนะถึงจะล่อมันก้มลงมาได้ ความซ่าเมื่อกี้หายไปไหนหมดล่ะ โอ้ยหิวข้าวจังเลยเออเออเออ อะไรนะ เออโอ้ยังจะเอาอีกอย่างนั้นเหรอฮี ยังจะใช้อัปคัตอีกไอ้เบือกเอ้ยเป็นอยู่ท่าเดียวหรือไงวะแกน่ะชอพวกโอ้ เอ้ยมันเล่นลำตัวล่ะ ก้มหัวลงต่ำมาแล้วสินะทีนี้ก็ตามด้วยชุดที่สองแกจะต้องเสียใจที่หลังหน้า ซ้ายเหรอยา
อะ อะ
เอ้ยพวกเออ พวกเออเออ เรียบร้อยฮ่าฮ่าไหลคอร์สไงเล่าเจ๋งเป้งไปเลย กะไว้แล้วเชียวไม่ผิดจริงๆอ่ะสำเร็จแล้วไซคิจิมันสลบเหมือดไปแล้วลุกไม่ไหวหรอกน่า ไม่ต้องนับหรอกลุงไม่มีทางฟื้นชัวร์เออเออหนึ่งสอง เออชนะแล้วชนะแล้วครับ เออเออ ฉันน่ะจะออกใบอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษนะ ฮ่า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  แบบนี้เธอคงพอใจแล้วนะ
อืม โอเคเลยอะ
เจ็บใจนะแกมาอยู่ค่ายเดียวกับฉันแกจะต้องซ้อมชกกับฉันทุกวันนะ <laughs> ได้สิฮ่าฮ่าเจ๋งไปเลย เออ เออ เฮ้ ชี่
ขอโทษนะ ที่ชอบทำให้เธอเดือดร้อนน่ะ
เออเออ
จะกลับไปหาทุกคนแล้วล่ะ
เออ จิอากิ ถ้าเธอไม่ออกมาแล้วก็ฉันคงตายไปแล้วนะ
เอ๊ะ ถ้าฉันเข้มแข็งแล้วก็ มาเอดะคงไม่ต้องมาคอยช่วยเหลือฉันแบบนี้หรอกนะ
ไม่ว่าจะเวลาไหนฉันก็พร้อมจะช่วยเธอเสมอนะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะพร้อมจะช่วยเธอทุกเวลาอยู่แล้วนะ ฉันน่ะชอบเธอนะจิอากิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
มากอดหน่อยสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ ฉัน ฉันก็ชอบเธอนะ ชอบมานานแล้วอ่ะ แล้วก็ชอบเธอมากๆด้วยมาเอดะ
ว่าไงนะ ไหนกันลองพูดใหม่อีกทีสิ เฮจังฉันหายใจไม่ออกอ่ะ บอกแล้วไงว่ายังไม่ชัวร์น่ะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือก็ได้ คือเขาว่ากันว่า มาเอดะกับจิอากิจังอ่ะเป็นแฟนกันแล้วน่ะ เออเออ มันมันต้องไม่เป็นความจริง โกหกนะเออ
ชี่ ไปได้ยินเรื่องนั้นมาจากใครฮะ ใครงั้นเหรอครับ ก็ไอ้เจ้าคาซึจิกับโยเนจิไง
ใช่มันสองคนน่ะ
เอ้ยพวกแกอีกแล้วเหรอ นี่ฉันบอกพวกแกอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไปได้ยินมาจากใครฮะ
กับคาซึมิน่ะ
แต่จิอากิจังก็ซื่อจริงนะ ดันไปบอกให้ผู้หญิงปากสว่างแบบนั้นได้
เฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวสวยหรอกนะ แกว่าแฟนฉันเป็นผู้หญิงปากสว่างเหรอ
ก็มันจริงนี่หว่า
คุณมาเอดะได้ยินว่ากระชับความสัมพันธ์แนบแน่นกลางสายฝนกับคุณจิอากินั่นแหละครับ
เอ้ย
เออ
พวกแกอยากโดนตืบนักหรือไงวะ หยอกนิดหน่อยนะ อย่าโกรธกันนะ
เฮ้แล้วหน้าแกไปโดนอะไรมาวะเซจิฮะ
อ๋อนี่แหละครับ <laughs> วันนี้ผมไปแหย่ผู้หญิงที่เพิ่งย้ายมาอยู่ห้องข้างๆผมน่ะแต่ดันแหย่แรงไปนิดนึงใกล้เธอเข้ามากไปหน่อยเลยโดนมาฉาดเบ้อเร่อเลยครับเห็นบอกว่าชื่อไมดะอากาเนะครับเฮ้ยชื่อเหมือนไมดะเลยอ่ะต้องไปเจอสักครั้งแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าเออเออเออ
คาซึมิ ฉันขอโทษนะจิอากิ คือฉันไม่นึกว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแบบนี้น่ะ แต่น่าตกใจจริงๆนะ ฉันพูดออกไปแค่สิบ แต่ตอนนี้โดนต่อเติมเสริมแต่งไปร้อยแปดสิบแล้วล่ะ <laughs> เกินกว่านั้นมั้ง หืม แต่ไม่ดีใจเหรอ ที่เขาพูดกันว่าเป็นแฟนกันแล้วน่ะ จริงมา เขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะตกลงเป็นแฟนกับฉันน่ะ งั้นเขาพูดกับเธอว่ายังไงอ่ะ ไม่บอกแล้วล่ะ น่านะจิอากิ ขอโทษนะ ทีนี้ฉันจะไม่ปากโป้งอีกแล้วอ่ะ
เออเอย ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการน่ะงั้นก็เออเออ ฉันจะไปถามเธอล่ะนะไม่ได้นะ งั้นจะให้ทำยังไงวะ ต้องแบบนี้สิ นี่คือหนทางสุดท้ายสำเร็จหรือไม่ก็ต้องเสี่ยง คือเผชิญหน้าและสารภาพรักกับเธอไปเลยไง เออสารภาพรักเหรอไม่รู้ว่าก็ทำไปกี่ทีแล้วอ่ะต้องไม่ใช่กึ่งเล่นกึ่งจริงแบบที่ผ่านมานะเฮจังข่าวนี้ต้องจริงจัง นัดเธอไปที่ไหนสักแห่งนะแล้วถ้าแห้วขึ้นมาล่ะคงได้แต่ตัดใจแล้วหาผู้หญิงคนใหม่นะเฮจังเอ้ย
ห้องนี้ล่ะครับ อ่ะนี่มันห้องของเจ้าซัมเปตะนี่นะ แล้วคนไหนล่ะดูเหมือนว่าจะไม่อยู่ครับตอนเนี้ย เฮ้ยซัมเปตะอะอะคุณคัตสึจิคุณโยเนจิ ทำอะไรอยู่วะอ๋อมีผู้หญิงคนนึงน่ะวานให้ผมลอกเลคเชอร์ให้นะครับผู้หญิงวานนายอย่างนั้นเหรอ เอ๋ไหนมาดูหน่อยสิเป็นลูกผู้ชายทั้งทีปล่อยให้ผู้หญิงมาใช้ได้ไงวะเสียฟอร์มหมดนะเว้ย
เออเออนี่แน่ใจนะว่าลายมือผู้หญิงน่ะเออเฮ้ยมาเอดะอากาเนะว่ะ เออคนนี้ละ
เฮ้ยนี่เออที่เรามาตามหาก็คือผู้หญิงคนนี้แหละเอ๊ะมาหาเธอเหรอครับผมว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเธอเลยดีกว่าน่าเพราะว่าเธอน่ากลัวมาก
เธอเป็นคนยังไงวะที่ว่าน่ากลัวน่ะ พูดได้คำเดียวว่าเธอเป็นผู้หญิงสไตล์คุณมาเอดะเลยนะครับเอ้ยเอ้ย
เออถ้าจะน่ากลัวจริงฮะ แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนซะล่ะ เธอถามผมว่าใครเป็นลูกพี่ใหญ่ของที่นี่ผมเลยบอกไปว่าเป็นพี่ชายของผมเองนะครับ
บอกไปอย่างนั้นเหรอ
ตอนเนี้ยคงไปหาเรื่องพี่ชายผมอยู่นะ <laughs> ก็ดีนะ
เข้าใจแล้วนะฉันจะคอยตรงนี้พวกแกต้องไปเรียกมาให้ได้นะเออเข้าใจแล้วเฮจัง ถ้าทุกอย่างโอเคแกต้องทำท่าแบบนี้นะเว้ย
เฮ้ยนายใช่ไหมที่ชื่อนากาตะโคเฮจิน่ะ
เอ๋
ฮึ ฉันน่ะชื่อไมดะอากาเนะนะโทษทีนะเพื่อนมาเจอกันหน่อยเป็นไงล่ะ
เอ๋ อ่ะถ้าไม่โอเคต้องทำท่าแบบนี้นะเว้ย
ฉันพูดด้วยไม่ได้ยินหรือไงเนี่ย
มัวทำอะไรของเธอฉันไม่ว่างไม่เห็นเรื่องไง
ฉันน่ะอยากรู้นักว่าลูกพี่ใหญ่ของที่เนี่ยจะเจ๋งสักแค่ไหนอ่ะ
ลูกพี่ใหญ่อย่างนั้นเหรออ๋อฉันเองแหละมีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ
ดูยังไงยังไงที่นี่ก็มีแต่ผู้ชายท่าทางติ๋มๆทั้งนั้นน่ะฉันน่ะท้าชกกับผู้ชายตัวตัวมามากต่อมากแล้วนะยังไม่เคยเจอที่สู้ฉันได้เลยถ้านายชนะฉันได้ฉันจะยอมเป็นแฟนนายเลยนะ
เออแหมไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> ถ้าจะเสียวเอาการน่ะเปรี้ยวจริงๆอ่ะ
ว่ามาเลยจะสู้กับฉันหรือเปล่า
มาท้าถึงขนาดนี้ลูกพี่ใหญ่อย่างฉันน่ะคงจะปฏิเสธไม่ได้แน่
ยาฮูงั้นก็ลุยเข้ามาเลยสิ
เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจดีจริงๆได้ฉันจะยอมลดตัวลงไปสู้ด้วยนะ
ยา
โอ้ย
โฮโฮโฮ
เอ้ยเฮจัง
เป็นไงล่ะเจอท่าลุกและท่าถอยตั้งรับอย่างรวดเร็วของฉันน่ะซึมไปเลยสิเข้ามาอีกสิ
บ้าชะมัด ตั้งใจจะพบคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่กลับต้องมาเสียโฉมซะก่อนไอ้ใหญ่นี่
ฮะ ยา
โอ้เอ้ย เฮจัง เอ้ย แสบนักนะ
ฮะ
อีบ้าที่สุด
ไม่ได้ความเลยฝีมือห่วยเป็นบ้า ไงลือกันให้แซดว่าที่เทเคนเนี่ยมีคนที่มีฝีมือเฉียบสุดๆอยู่ไงไม่เห็นได้เรื่องเลยทุเรศที่สุดฉันจะกลับละลาขาดเลยนะ
อะอะเดี๋ยวก่อนสิอาคามิ
ฉันชื่ออากาเนะย่ะเดี๋ยวแม่จับเชือดซะนี่
จะอะไรก็ช่างเถอะนะจะบอกให้รู้นะเฮจังน่ะไม่อยากลงมือกับผู้หญิงไม่ใช่ว่าเขาอ่อนแอหรอกนะเห็นแบบนี้รู้ไหมว่าที่จริงอ่ะเขาเป็นคนที่ใจดีและอ่อนโยนมากเลยอ่ะ
ฮะฉันไม่ชอบผู้ชายที่ใจไม่สู้จะบอกให้รู้ไว้เลยนะ
เชอะแย่ ยี่ เฮจังทำไมไม่ซัดกลับไปบ้างอะฮะ เจ้าบ้าฉันไม่ได้เป็นพ่อพระถึงขนาดนั้นหรอกนะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้น่ะฉันคิดจะล้มเธอให้ได้จริงๆอ่ะแต่ว่าแกเห็นไม่ใช่เหรอว่าเธอน่ะน่ารักออกนะอ่ะเอ้ย คิดจะเอาผู้หญิงอย่างนั้นมาเป็นแฟนตัวสำรองอย่างนั้นเหรอเฮจังอีแล้วจะทำไมวะมันผิดด้วยอย่างนั้นเหรออี
ไม่ได้ซัดกับคนอื่นมาซะนานน่ะรู้สึกเจ็บมือแฮะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยปล่อยนะเออ
คนรังแกกันเหรอจะเข้าไปแจมด้วยดีไหมนะ
เฮ้ย เล่นสองรุมหนึ่งแบบนี้ไม่สวยนะเว้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ลูกผู้ชายตัวจริงเนี่ยมันต้องตัวต่อตัวสิวะ
เออเอ้ยคุณมาเอดะเออ ขอโทษด้วยครับต่อไปเราจะไม่ชกกับใครอีกแล้ว
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะ ถ้าพวกแกซัดกันแบบตัวต่อตัวเนี่ย ฉันไม่คิดยุ่งอะไรด้วยอยู่แล้วนะ
ขอบคุณมากครับลาก่อนนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวซิอี
อะอะ ท่าทางคนคนนี้จะแน่จริงแฮะ อย่างนี้น่าจะลองซัดด้วยสักตั้งนะ นี่นายนามสกุลมาเอดะเหรอฉันก็มาเอดะเหมือนกันนะ
เออเออเอะ
อย่างนี้ก็กลายเป็น double มาเอดะนะสินะ <laughs> เอ๊ะ
เอะเอะเอะ
นี่นายเองเหรอ
เออเธอเองเหรอ
นี่นาย
เออเฮ้ยเอ๊ะ อากาเนะที่ว่าใช่เธอจริงๆเหรอเนี่ย
ไทไทซันนึกไม่ถึงนะ ว่านายจะมาเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยฮะ ลองถ้าเป็นนายอ่ะยังไงไอ้พวกเมื่อกี้ก็ไม่คณนามืออยู่แล้วอ่ะ ขนาดฉันเองอ่ะเมื่อก่อนยังโดนนายแกล้งบ่อยๆเลยนี่
เออเออ
แต่ตอนเนี้ยกับตอนนั้นอ่ะมันต่างกันนะฉันน่ะเรียนศิลปะป้องกันตัวมาเพียบเลยช่วยถือแผ่นไม้นี่ให้หน่อยสิ
นี่จะทำอะไรเนี่ย
ต้องไล่ลำก่อนนะอาชา
ไม่ต้องท่ามากก็ได้นะ
อาชา
อุ้ยไอ้ทำอะไรของเธอเนี่ย
<laughs> ก็ทักทายกันนิดหน่อยในฐานะที่ได้เจอกันอีกไงไทซัน
ใหญ่อากาเนะอี
เฮ้ย ไม่มีใครบ้ากล้าซัดกับไทซันหรอกน่ะ เอ๊ะ พวกเมื่อกี้นี่นา ฮะ ทำท่าตลกจริง
อ๋อ งั้นเหรอ ต้องตะล่อมให้อยู่หมัด มาเลยจิอากิจังจ๋า
ฮะ เห็นตอนนั้นบอกว่าจะทำอะไรที่ห้องชีววิทยานะ ฮึ น่าสนุกดีนี่ ลองไปดูหน่อยดีกว่าแฮะ
เออ
เออเออ ขอโทษด้วยนะ
เออเอ้ย
เอ้ย
นี่เธอเป็นแฟนกับมาเอดะแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ไม่ดะเหรอ หรือว่า ก็ไม่ถึงขั้นขนาดนั้นหรอกนะ
งั้นเขาสารภาพรักกับเธอแล้วสินะ
เออเออ
โอ้ เออน้ำตาไหลเออเออ เออ
นากาตะคุง เอออะ เอ๊ะเอ๊ะ
จะตัดสินกับฉันเหรอ
ใช่ จนถึงเดี๋ยวนี้ฉันยังไม่เคยซัดกับแกตัวตัวเลย
ฉันไม่มีสาเหตุอะไรต้องต่อสู้กับแกนี่หว่าฮะ
ไม่ต้องมาพูดมาก แกไม่มีทางอื่นเลือกแล้วนะเว้ยมาเอดะ
เฮ้ยไปดีกว่าแล้วเจอกันใหม่นะ
เฮ้ยไอ้มาเอดะเดี๋ยวสิ ไม่เอาน่าเฮจัง นายสู้เขาไม่ได้แน่ หันไปหาตัวสำรองดีกว่าน่าอีบ้าจริง
มาเอดะที่ว่าเนี่ย หมายถึงไทซันเหรอเนี่ย หมอนั่นน่ะ กล้าท้าไทซันสู้ตัวตัวเชียวเหรอ เนี่ยเห็นทีต้องมองเขาใหม่แล้วนะ แต่ไทซันน่ะ ไม่ยอมสู้กับใครง่ายๆอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเหตุผลน่ะ โคเอจิก็มีแต่ต้องเจ็บช้ำมากขึ้นนะสิ เอ๊ะ อะไรนะ เธอรู้หรือเปล่าอ่ะ ที่เธอปฏิเสธเขาไปแบบนั้นน่ะ เขาน่ะต้องขมขื่นใจมากขนาดไหนอ่ะ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอจะพูดอะไรกับเขาบ้างอ่ะ เขาน่ะคุ้มข้างถึงขนาดไปท้าไทซันสู้เลยนะ แต่กลับโดนปฏิเสธจึงยิ่งเสียใจหนักขึ้นน่ะ อะไรกันน่ะ แค่นี้ก็ต้องร้องไห้ด้วยเหรอ แล้วฉันควรจะทำยังไงล่ะ ถ้าเธอยังสงสารโคเฮจิอยู่บ้างอ่ะ เธอต้องร่วมมือกับฉันนะ ทำให้เขาได้สู้ ตัดสินกับไทซันให้ได้ ลองเธอร่วมมือ รับรองไทซันต้องเดือดดาลและยอมสู้กับเขาแน่ อาจจะต้องหลอกเขาบ้างนิดหน่อยนะ แต่มันก็แค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้นน่ะ
ว่าไงนะเจ้าโคเฮจิมันแกล้งเธออย่างนั้นเหรอ
ใช่ หมอนั่นมันเลวมากนะ มันทำเธอคนนี้ได้น่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะใช้กำลังบังคับที่จะจูบเธอนะ
เอ้ยไอ้กลวกนั่นมันจะมากไปแล้วเอ้ย
เออเออ
เอ๋
แล้วจะเอายังไงอะไทซัน
เอ๋ฉันจะฆ่ามัน
<laughs> ต้องแบบนี้สิ
บอกแล้วไงว่าหันไปหาตัวสำรองคือน่าเชื่อสิเฮจัง เฮจังก็บอกไม่ใช่เหรอว่าอากาเนะก็น่ารักดีนะจริงมาเอ้ย เฮจังแย่แล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมา อยู่ๆมาเอดะก็รับคำท้านายแล้วอ่ะว่าไงนะเอ้ย
ไอ้กลวกเอ้ยไอ้บ้ากามแกมันทำแสบมากนะแกไม่ได้ตายดีแน่
เฮ้ยแกว่าอะไรนะ
<laughs> ต้องแบบนี้สิมันถึงจะมันว่ามา เอ๊ะ ฉันน่ะอยากรู้ว่าไทซันน่ะเก่งขึ้นมาจากเมื่อก่อนแค่ไหนนะสิ เอ่อเมื่อก่อนเหรอ
จ้าชั่ว
โอ้ย
ชา
โอ้ย
ชั่ว
โอ้
โห เทียบฉันไม่ติดเลยจริงๆฮะ เธอเกี่ยวข้องอะไรกับไมดะเหรอ ฮึก็ไม่อยากให้รู้นักหรอกนะ คือที่จริงฉันกับเขาน่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันน่ะอะอะ ลูกพี่ลูกน้องเหรอ เมื่อก่อนน่ะ ฉันน่ะมักถูกเขารังแกบ่อยๆนะ ที่จริงฉันก็ไม่ได้เป็นคนอ่อนแอหรอก แค่ไทซันคนเดียวเท่านั้นน่ะ ที่ฉันไม่เคยชนะเลย แต่ฉันไม่เคยคิดยอมแพ้เขาเลยนะ เพราะว่าฉันน่ะเกลียดคนที่แพ้หน่อยก็ถอดใจไม่สู้น่ะ
เออเออ เฮ้ยเจ็บใจนักเฮจังหมดกำลังใจคิดจะสู้แล้วเหรอ ไอ้กลวกฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกไอ้มาเอดะโดยเฉพาะกับแกฉันยิ่งแพ้ไม่ได้พวกโอ้ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยชะ
เอออี ยังไม่เข้าใจอีกเหรอไอ้เบือกผลมันเห็นเห็นอยู่แล้วอ่ะ
หนวกหูน่ะฉันยังไม่ยอมแพ้แกหรอกเว้ยมันเพิ่งเริ่มเองเท่านั้นน่ะ
เขาก็ไม่เลวทีเดียวนะ เป็นคนที่มีใจสู้ ไม่ท้อถอยเลยอ่ะ เอ๊ะ อะอะ
เชื่อ
เออ ไม่ด่ะ
ไม่ต้องห่วงนะนึกว่าฉันจะอัดมันจริงๆอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
ก็ไม่เข้าใจเหตุผลนักหรอกนะแต่ว่าเธอเนี่ยเล่นละครได้ห่วยมากๆเลยอะเจอากิ
เอ๊ะเอ๊ะ <laughs>
เฮจังคราวนี้ยอมรับแล้วหรือยังอ่ะทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางชนะยังจะฝืนสู้อีกอ่ะเออ ที่จริงอากาเนะก็ไม่เลวนะเชื่อเราเถอะเออ จะเอาดีไหมนะเออ
งั้นมาเป็นแฟนกับฉันไหมล่ะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้เนี่ยฉันดูนายสู้แล้ว รู้สึกชอบในความไม่ยอมแพ้ง่ายๆของนายนะ ฉันน่ะตามหาผู้ชายแบบนี้มานานแล้วล่ะ
อ่ะจริงเหรอเอ้ยเฮจังสำเร็จแล้วได้ยินไหมเธอขอนายเป็นแฟนแล้วเฮจังเออ
ฉันน่ะชื่อมาเอดะอากาเนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับมาเอดะไทซันนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยล่ะ
ลูกพี่ลูกน้องกับมาเอดะอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่เอาจะให้ฉันยอมเป็นแฟนกับผู้หญิงแบบเดียวกับไอ้มาเอดะอย่างนั้นเหรอเป็นลูกพี่ลูกน้องด้วยไม่มีทางอ่ะเอ้ย
ฉันทำไมล่ะ ฉันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เฮจังเจียกิจังจ๋าเออ